ธรรมะสวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่ง ของเดือนสิงหาคมนะก็ ของหมู่ชน และในวันนี้นะก็ทางวัดนะทางวัด และทางวัด ก็ทำงานหลายส่วนนะ พระซึ่งมีในวัดก็มีพระคุณเจ้า จำพรรษาอยู่ด้วยกัน5รูปนะแต่ละรูปแต่ก็ทำงานแต่ละที่แต่ละแห่ง บ้างก็ ทำการก่อสร้างบ้างก็ตัดหญ้าบ้างก็กวาด ดูแลสถานที่ ว่างจากการทำงานก็เรียนหนังสืออ่านหนังสือ หาความรู้ใส่ตัวประดับสติปัญญาประดับสติปัญญา ให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ นั้นในช่วงนี้ก็ในช่วง ของการเข้าพรรษา ก็เลยนะสิ่งที่เจ้าอาวาสต้องทำ ประการแรกนะก็คือ รวบรวมข้อมูลรายชื่อจำนวนพระเพื่อส่งต่อ สำนักงานเจ้าคณะตำบลเพื่อรวบรวมสถิติพระภิกษุสามเณร ในตำบลแต่ละวัดแต่ละวัดรวมหลายๆวัดมีกี่รูป แล้วก็ส่งเสริมแล้วก็จัดการเรียนการสอน ธรรมวินัยแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เลยต้องมีการเตรียมงานมีการจัดพิมพ์ เพื่อรวบรวมรายชื่อนะรวบรวมรายชื่อแล้วก็ส่ง ไปสำนักงานเลขาของเจ้าคณะตำบล ทั้งในส่วนจำนวนพระภิกษุสามเณร แม่ชีศิษย์วัด ศิษย์วัด อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทั้งในส่วนของการ นักเรียนพระที่บวชมาใหม่ต้องสอบธรรมะนักธรรมสอบนักธรรม นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกก็ส่งรายชื่อ ว่านักธรรมชั้นตรีมีกี่คนนักธรรมชั้นโทมีกี่คน รวบรวมรายชื่อส่งไปที่สำนักงานเจ้าคณะ ตำบลในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาสก็ส่งงานผ่าน ไปยังเจ้าคณะตำบลนั่นก็ ส่วนที่อันนี้ก็คือส่วนของการ งานการปกครองการศึกษาของคณะสงฆ์ไทยเนาะ ญาติโยมฉะนั้นก็วันนี้ก็จะได้พิมพ์ รายชื่อแล้วก็ส่งนะส่งฉะนั้นก็พาทุกท่าน มาดูนะพาทุกท่านมาดูเนาะ การทำงานของพระคุณเจ้าในพุทธศาสนา ว่าท่านทำงานอะไรบ้างนะ ทำงานอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่านะ นอกจากที่ศึกษาเล่าเรียนประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมแล้ว งานการพัฒนาพระศาสนา งานสงเคราะห์ชุมชน ก็ยังคงมีอยู่นะ ยังมีอยู่ ก็พาทุกท่านมาดูมาชมนะ กันในส่วนนี้เนาะ ก็จะได้พิมพ์รวบรวมรายชื่อ พิมพ์รายชื่อเป็นข้อมูลเป็นสถิตินะ ส่งเจ้าคณะตำบลต่อไปนะ ก็นี่ก็ในส่วนของการเตรียมข้อมูลนะ ก็ต้องพิมพ์งาน ใช้โน้ตบุ๊กนะ ใช้โน้ตบุ๊ก แล้วก็รวบรวมรายชื่อสถิติเนาะ พระภิกษุสงฆ์สามเณร อันนี้ก็เป็นส่วนของพระนวกะ คือพระบวชใหม่นะ พระบวชใหม่นะทุกท่าน แล้วก็ส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็บางส่วน แล้วก็ส่วนของภิกษุนะ สามเณรที่จำพรรษาในวัดเสลานาก๊อกนะ ประจำปี 2564 ส่วนประเทศไทยนะก็ใช้เป็นพุทธศักราชเนาะ ไม่เหมือนที่อื่นนะ ประเทศอื่นก็ใช้ ค.ศ. คือคริสตศักราชเลย พุทธศักราช 2564 นะ หลังจากอันนี้นับปีของพุทธศักราช ปีกาลของพระพุทธศาสนาของเรานะทุกท่าน อันนี้ก็ส่วนของรายชื่อเนาะ แล้วก็มาในส่วนคนนี้ก็ส่วนของนักธรรมนะ อันนี้ก็ส่วนนี้ก็พระ มีแต่พระบวชใหม่นะ ก็ส่งสอบนักธรรมชั้นตรีนะ นักธรรมชั้นตรีนะทุกท่าน อันนี้ก็ส่งสำคัญแต่ละวิชา พร้อมทางมโนทัศน์ อันนี้ก็โดยคณาจารย์สำนักพิมพ์เรื่องเสียง เพียรเพื่อพุทธพจน์นะ ก็รวบรวมไว้ทุกวิชา หลักสูตรของนักธรรมทุกชั้น อันนี้ก็นักธรรมชั้นตรีเนาะ ก็จะรวบรวมตั้งแต่วิชาวินัย วิชาพุทธประวัติ วิชาธรรมวิภาค วิชาศาสนพิธี และก็วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม ก็จะรวบรวมไว้เป็นเล่ม เป็นเล่มในเล่มเดียวกันนะ เพื่อง่ายต่อการเรียนการสอน หลังจากนั้นแล้วก็จะมีการทำประวัตินะ ทำประวัติ ทะเบียนประวัติพระภิกษุนะ สามเณรจะมีอีกเล่มหนึ่งนะ ในเล่มหนึ่งก็จะบันทึกประวัติพระบวชใหม่ มีลำดับ มีเลขที่เนาะ มีเลขที่เนาะ ต่างๆ ก็ภายในเนาะ ภายในก็ ก็จะมี การบันทึกประวัติของพระภิกษุ สามเณรเนาะบันทึกประวัติของภิกษุสามเณร ก็จะออกเป็นหนังสือสุทธิ เก็บประวัติรวบรวมประวัติของผู้บวชนะทุกท่าน อันนี้ก็ให้เห็นในส่วนนี้เนาะส่วนประวัติต่างๆ ก็จะบันทึกไว้ เป็นหนังสือสุทธิใช้ติดตัวในการเดินทาง ถ้ายังไม่มีบัตรประชาชน เพราะว่าทุกวันนี้ก็ ทางราชการทางบ้านเมืองก็ให้พระคุณเจ้า มีถ่ายบัตรประชาชนถ้าโอนชื่อย้ายเข้าทะเบียนวัด ก็จะให้พระคุณเจ้าไปถ่ายบัตรประชาชน ถ้ายังไม่มีบัตรประชาชนก็ใช้หนังสือสุทธิใช้หนังสือสุทธิ ซึ่งหนังสือสุทธินั้นก็ต้องเป็นหนังสือสุทธิที่ถูกต้องมี เลขที่ ของหนังสือสุทธิในภายใน แล้วก็เลข13หลักบัตรประจำตัวประชาชนมีรูปถ่าย มี ลายเซ็นพระอุปัชฌาย์ลายเซ็นชาวคณะอำเภอพร้อมกับตราประทับ มีสังกัดที่อยู่ชัดเจนรายละเอียดถูกต้องก็จะบันทึกไว้ในหนังสือสุทธิ อันนี้คือบวชในระยะสั้นถ้าไม่ประสงค์ที่จะบวชยาวนานก็จะมีหนังสือสุทธิ ก็เมื่อเดินทางไปไหนไปก็จะได้พกไปด้วยป้องกันการปลอมทุกวันนี้ก็ อันนี้ก็ป้องกันเนาะป้องกันการปลอมบวชก็ต้องพระ ที่ถูกต้องนะก็ต้องมีหนังสือสุทธิเนาะหนังสือสุทธิสำหรับพระภิกษุสามเณรเนาะทุกท่านอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะใช้คอมโน้ตบุ๊กใช้โน้ตบุ๊ก เพื่อพิมพ์ รวบรวมรายชื่อเนาะ พระคุณเจ้าแล้วก็มีกล่องฮาร์ดดิสก์ไว้เก็บข้อมูลไว้เก็บข้อมูลรวบรวมต่างๆรูปภาพข้อมูลเอกสารเพลงต่างๆก็จะมีกล่องฮาร์ดดิสก์เก็บไว้ ฮาร์ดดิสก์นอกฮาร์ดดิสก์ในก็จะอยู่ในตัวโน้ตบุ๊กทุกท่าน แล้วก็ต่อไปก็จะได้พิมพ์งานเนาะพิมพ์งานแล้วก็พบปะ กับทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้